介绍一下自己在剧中呃是什么样的一个角色。
啊，那从你你先来吧。
大家好，我是云旗，我在剧中饰演的是樊潇。
大家好，啊，要继续吗
แปลทีละคนก็ได้ค่ะ
嗯，我一个个一个翻译。
？OK，翻译好。
呃，云云旗ค่ะอยู่ในเรื่องเล่นบทเป็นเอ่อฝันเซียวค่ะ
大家好，我是HaoYiran，在剧中饰演游书朗。
郝熠然รับบทเป็น游书朗ค่ะ
可以说是萨瓦迪卡。
สวัสดีครับ呃，我是陆贞的扮演者陈建宇。
เป็นเอ่อนักแสดงเฉินเจี้ยนอยู่ที่รับบทลู่เจินค่ะ
อยากให้อ่าตัวแทนนะคะเล่าเรื่องเนื้อเรื่องคร่าวๆของ To My Shore ให้หน่อย
请派出一位代表给大家讲一下呃《To My Shore 吾岸》的大概一个故事。
我我我们一人准备了一句，我们一人准备了一句，
一人准备了一句。
คนละประโยคค่ะสองคน
对。
ได้เลย
不好翻译。呃，虐妻一时爽，追妻火葬场。呃，爱恨情仇的纠缠。
เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเราไปแกล้งเมียของของเราเราจะรู้สึกว่าดีใจแต่เวลาที่เราไปจีบจีบแล้วเราก็รู้สึกว่าเศร้าแต่เป็นเรื่องที่มีทั้งความรักความเอ่อความเศร้าแล้วก็เอ่อความความเสียใจความโกรธทุกอย่างค่ะ
源于一场追尾的事故，然后两个性格迥异的人，呃，相互拉扯、相互救赎的故事。
เป็นเรื่องที่เกิดจากเอ่ออุบัติเหตุรถรถชนท้ายแล้วก็สองคนที่เอ่อยังไม่เคยรู้จักแล้วก็นิสัยที่ต่างกันมากมายแล้วก็เจอกันแล้วก็มาให้เอ่อพลังแล้วก็ให้เอ่อความอบอุ่นระหว่างกันค่ะ
ซีรีส์เรื่องนี้อะค่ะเป็นเอ่อจุดเด่นแตกต่างจากซีรีส์เรื่องอื่นๆยังไงบ้าง
说一下我们这部剧的与其他剧相比，它的亮点是在哪里？
每人说一句吧。
行，
คนละประโยคค่ะ
极限拉扯，相互救赎，看到爽。
เป็นเอ่อซีรีส์ที่เราดูแล้วรู้สึกว่าจะเอ่อชื่นชื่นใจมากแล้วก็มีทุกมีความอบอุ่นแล้วก็มีพลังระหว่างกันทุกคนค่ะ
อ่าก็คือเป็นซีรีส์แบบ feel good เนาะ
ค่ะ
哦，那个，呃，这个剧情很劲爆。
เป็น
OK。
มีเอ่อเรื่องเรื่องเราทุกอย่างที่เรารู้สึกว่าสุดยอดมากเลยค่ะ
สุดยอดในแนวไหนคะ
是哪一方面的劲爆？
呃，这个等播出之后大家就知道了。
รอคอยดูผลงาน on air ค่ะ
อ่ะรอติดตามค่ะ มีใครเสริมไหม
换词了，你说吧。
那我先来吧，因为我是第一次拍摄这种题材，所以对我来说都是亮点，它是回忆。
ผมเป็นครั้งแรกมาถ่ายซีรีส์เอ่อซีรีส์วายประเภทนี้ค่ะสำหรับผมก็คือเป็นจุดเด่นทั้งหมดเลยแล้วก็เป็นเอ่อมีแต่ผลงานเดี่ยวที่ประเภทนี้ค่ะ
因为我是第一次演戏，这是我的饰演的第一场戏，是第一个角色，所以我只能从我所了解的去评判，就是它的画面非常精致，然后它的情节非常丰富，就是跌宕起伏，一段接一段，所以非常
อันนี้เป็นผมรับบทเล่นเล่นซีรีส์เอ่อครั้งแรกค่ะ แล้วก็เอ่อตามความเข้าใจของผมไปวิเคราะห์ก็คือว่าเอ่อเรื่องเรานี้มีเอ่อรายละเอียดที่มากมาย แล้วก็มีเนื้อหาที่เอ่อความหลากหลายทำให้เวลาที่เราดูเรารู้สึกว่าใจขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้ค่ะ
ก็คือมีหลายความรู้สึกค่ะอันทีนี้อยากถามนักแสดงแต่ละท่านเลยนะคะ ว่ารู้สึกอย่างไรที่ได้เป็นส่วนร่วมในซีรีส์เรื่องนี้ ขอให้ตอบทีละคนเลยค่ะ
呃，下面请逐一回答一下，呃，我们能够成为这个剧中的一个角色，那我们的感受是怎么样的？
呃，那我第一个吧。我觉得我很幸运，我可以去演游书朗，因为我在看过这个小说之后，我觉得，呃，游书朗是一个极具个人魅力、个人特色和个人魅力的角色，呃，所以当我知道我可以去饰演他的时候，我特别开心，而且觉得压力很大，因为我希望能够呈现出一个呃最好的游书朗。
ผมรู้สึกว่าผมเป็นคนที่โชคดีมากค่ะ ที่ได้รับบทเป็นโยชูหลัง ก่อนหน้านี้เอ่อผมเคยได้ดูเอ่อหนังสือเรื่องนี้มาแล้วค่ะ รู้สึกว่าเอ่อโยชูหลังเป็นคนที่เอ่อนิสัยเอ่อลักษณะนิสัยที่เอ่อโดดเด่นพิพิเศษค่ะ แล้วก็อยากจะดีใจด้วย แล้วก็เราเอ่อผมก็กดดันด้วย เพราะว่าผมอยากให้ผมผมจะพยพยายามเล่นบทให้ที่ดี แล้วก็ให้สามารถทำให้ character นี้ออกมาแล้วก็ทุกคนรักด้วยค่ะ
อ่า ก็คือพยายามถ่ายทอดบทบาทที่ได้รับอะค่ะจะได้ให้เป็นที่รักของทุกคน
那我说了，呃。
我也是，就是能接到这个角色是很幸运，也是一件很开心的事情。然后呢，这个角色施丽华，她在剧里面的她的人物性格是一个纨绔的富二代。其实像这种角色，我也是第一次体验嘛，我觉得也是一种新的尝试。然后作为一个演员嘛，肯定想就是不同的角色，就是什么东西我都想尝试一次。嗯。
ผมรู้สึกว่าดีใจและโชคดีด้วยค่ะที่ได้รับบทเอ่อเป็นชื่อลี่หวาเพราะว่าอยู่ในเรื่องนี้ชื่อลี่หวาเขาเป็น character ที่เอ่อเขาเป็นเอ่อเอ่อคนเอ่อรุ่นที่สองของครอบครัวที่รวยมากค่ะแล้วก็เขามีนิสัยของเขาแล้วก็เป็นนิสัยที่ที่ดีแล้วก็ต่างจากเอ่อคนอื่นด้วยเอ่ออันนี้เป็นครั้งแรกที่เอ่อผมได้รับบทเป็นแนวแบบนี้แล้วก็เป็นความท้าทายสำหรับผมแต่ก็ผมพยายามจะสร้างเอ่อผลงานให้ดี
呃，因为刚刚也说了，这是我第一次拍摄这种类型，然后这个角色跟我的生活当中和以往拍摄拍摄的这些角色当中是反差最大的，所以最大的压力就是我怕我饰演不好，但是在后来跟大家的相处，还有还有跟导演的磨合、演员之间的磨合，我觉得到时候播出的时候会给大家很大的惊喜。
ที่เมื่อกี้เอ่อผมได้พูดถึงว่าอันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมได้เอ่อเล่นซีรีส์ซีรีส์วายประเภทนี้ค่ะแล้วก็เอ่อก่อนหน้านี้เราจริงๆก็กดกดดันนิดหน่อยกลัวเล่นเล่นไม่ดีแต่หลังจากที่เจอผู้กำกับเจอทีมงานเจอนักแสดงคนอื่นทุกท่านแล้วเอ่อคิดว่าหลังจากผลงานออกมาทุกคนจะได้เจอเซอร์ไพรส์
อ่า ค่ะ อันนี้คือซีรีส์เรื่องนี้ค่ะเป็นซีรีส์เรื่องแรกที่ทุกคนได้มาเจอกันหรือเปล่าคะเจอกันก่อนหน้านี้ไหม
这部剧是我们四位主演第一次见面吗？还是说之前已经有见过了？
哎，那个他刚才没有说，
上一个，上一个。
เขายังไม่ได้ตอบเลยค่ะ
อ๋อขอโทษค่ะขอโทษ
เออ
呃，这部剧里的这个樊潇角色，是我看完这个剧本之后，就发现他性格非常的鲜明，然后阴郁、腹黑、强势，集各种特色于一体，所以他的挑战，这可能对其他演员来说会比较简单，但是对我来说真的很难。然后他也可以带来很多我生活里体会不到的体验，也很也很珍贵的体验，所以压力很大，但是我会努力的去完成好这个角色。
ที่ผมรับบทเป็นฝานเซียวที่ในเรื่องนี้แล้วก็ฝานเซียวจะเป็นคนที่มีนิสัยที่เขาชอบเขาอยากเป็นคนที่เก่งที่สุดไม่ว่าจะทำอะไรแล้วก็นิสัยของเขาก็เอ่อแปลกมากรู้สึกว่าแรงมากค่ะอันนี้สำหรับผมเป็น นสำเป็นจุดที่ยากยากมากเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่มาเล่นเล่นบทแบบนี้เล่นเอ่อถ่ายถ่ายซีรีส์วายแบบนี้แล้วก็แต่ ก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าได้ประเอ่อสัมผัสกับประสบการณ์ที่ประเอ่อที่ปกติในชีวิตประจำวันของผมไม่เคยมีค่ะ
คำถามเดิมอันนี้ตอบครบแล้วใช่ไหม ค่ะ แล้ว <laughs> คำถามต่อไปเลยอันนี้คือเป็นซีรีส์เรื่องแรกที่ทุกคนได้มาเจอกันหรือเปล่ามีแบบเจอกันก่อนหน้านี้ไหม
那我们呃接着下一个问题，就是刚才我有问到，大家是在这部剧第一次见面的，还是说之前就有见过了？
我们应该都是
不不，
对对第一次。
我跟他是
我们之前有一起合作过。
第三次。
哦，对，他们第三次合作了。然后我们我跟他们好，他跟他俩应该我们都是第一次见面，对，第一次合作。
สำหรับเอ่อนักแสดงหลักสองคนนี้เขาได้ร่วมงานมาสามครั้งแล้วค่ะ
อ๋อ
ค่ะ แต่สำหรับเอ่อสี่คนที่เจอกันแบบนี้เขาก็เจอครั้งแรกค่ะ
อ่างั้นแสดงว่าที่เคยร่วมงานกันมาเรื่องนี้ก็คือแบบสบายมากเลย
那么对于你们两个来说，这个就是再次合作应该是很轻松的。
呃，啊，
他他的一个评论。
啊，其实
呃，虽然我我们是第三次合作了，但是，呃，每次合作的角色都是不一样的，然后所以这次其实有蛮大挑战的。
关系好。
เขาคิดว่าอันนี้เป็นเอ่อที่เรามาทำงานครั้งที่สามแล้วค่ะ แต่จริงๆรับบทครั้งทุกครั้งก็ไม่เหมือนกัน ครั้งนี้ก็เอ่อสองคนความสัมพันธ์ของสองคนระระหว่างสองคนไม่เหมือนกัน ยังรู้สึกว่าเป็นท้าเอ่อความท้าทายอยู่ค่ะ
ก็ยังท้าทายที่ได้มาเจอทำงานร่วมกัน ค่ะ อ่า ทีนี้อยากทราบด้วยหลายๆคนนะคะบอกว่าเป็นการที่มารับบทซีรีส์วายเรื่องแรก อ่าคิดยังไงตัดสินใจยังไงทำไมถึงมารับเรื่องนี้กัน
就像刚才说到的是第一次接到这样子形式的呃剧，那么我们是有什么样的原因让我们来决定来接这样的剧？
我觉得对于演员来说，其实演的每一个角色都是呃不同的挑战嘛。就像刚才我也说过了，就是不管是什么样的就是剧本呢，我们作为演员来说，我觉得还是都想要去大胆去尝试一下。
ผมคิดว่าสำหรับนักแสดงไม่ว่าจะเป็นรับบทอะไร อันนี้ก็คือเอ่อความท้าทายแต่เราก็อยากทดลองเอ่อหลายๆ character หลายๆบทค่ะ
你们还有补充的吗？
呃，就是我们不管是什么类型的角色，什么样的呃题材，就是我觉得精神内核是很相近的。我们想要传播给大家，或者能给大家带来一种比较积极和有能量的呃感受。所以，就是当我我一看到这个剧本的时候，就感觉它是可以成为我们传递爱的载体。
会呃很想要去就饰演这个角色。
ที่พูดถึงว่าเราเป็นนักแสดงเราไม่ว่าจะเป็นเอ่อรับบทยังไงเราก็มีแนวแนวคิดเอ่อเหมือนกันที่เราต้องถ่ายทอดเอ่อพลังหรือว่าสิ่งที่เชิญบวกให้กับทุกคนเอ่อเช่นว่าเอ่อเรื่องนี้เราจะเอ่อถ่ายทอดความรักให้กับทุกคนค่ะ还有谁有添加吗？
呃，
<laughs>
呃，
为什么？为什么会接这个？
因为对于对刚刚他们也说了，其实作为一个演员，每种角色对我来说都是一个尝试，挑战自己。然后希望能够在拍戏的时候，呃，用各种角色来呈现给大家不一样的想象。
ที่เหมือนเหมือนเพื่อนเพื่อนที่พูดถึงว่าสำหรับนักแสดงอ่ะจริงๆอยากทดลอง character ที่หลากหลายค่ะแล้วก็ทำให้เราสามารถเอ่อทำให้ทุกคนสามารถเห็นแต่ละหน้าของเราเป็นยังไงยังไงบ้างค่ะ
อ่าน่าอ่าอันนี้เป็นเอ่อถ่ายทำที่ประเทศไทยเนาะเขารู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มาถ่ายทำที่ประเทศไทย
这次我们的拍摄呢是有在泰国取景，那么来泰国取景的话，我们的感受是怎么样？
Fantastic。 <laughs>
อร่อยเออแล้วก็น่าเที่ยว
呃，我觉得来了之后，因为我们这个团队里面也会有很多的泰国的工作人员，感觉大家都很专注、很亲切，就是并没有一种让我们在异国他乡的感觉，很舒服。
หลังจากมาถึงที่ไทยเราก็เจอทีมงานไทยทุกคนรู้สึกว่าทุกคนใกล้ชิดกับเรามากเหมือนเพื่อนเหมือนครอบครัวเลยค่ะ
เห็นเขาถือผลไม้แก้วมังกรอันนี้เขารู้จักอยู่แล้วไหมคะเขาเคยเขาเคยทาน
อะไรคะ
เห็นเขาถือผลไม้อะค่ะแก้วมังกรอันนี้เขารู้จักอยู่แล้วไหมคะเขาแบบเขาเคยทานไหม
ค่ะ 呃，就是你们现在拿着呃手上拿着的火龙果，之前你们是有吃过火龙果吗？
当然
当然当然是。
有，
เคยทานค่ะ
อ่า
我们取一个红红火火的寓意，在中文里面，它的名字是很吉祥的。
ที่เขาทำไมเถอเอ่อผลไม้อันนี้ก็เพราะว่าเอ่อชื่อผลไม้อันนี้ชื่อจริงเขาชื่อ火龙果แล้วก็เขามีความหมายที่ส่งถึงว่าแบบที่เหมือนเราเอ่อออกผลงานที่โย่เยี่ยมแล้วก็ผิดมากค่ะประมาณนี้
อ่างั้นอยากให้เขาฝากให้แฟนๆนะคะเอ่อรอติดตามซีรีส์เรื่องนี้กัน
呃，那么接下来呢，我们呃呃跟粉丝们说，让我们来关注这部剧好吗？
咱们一起发誓。行。
啊，我再来咱们。Hello，大家好，粉丝朋友们、观众，然后呢，也希望就是我们吾岸播出之后，请大家多多关注，然后多多支持我们，支持他俩，支持。OK，
สวัสดีค่ะแฟนๆทุกคนแล้วก็คุณผู้ชมทุกคนค่ะเอ่อเมื่อที่เอ่อเอ่อ To My Shore on air แล้วเขาให้ติดตามเราแล้วก็ support เรา support ทุกๆคนค่ะ
ค่ะก็อ่ะที่สื่อขอแสดงความยินดีกับการเปิดกล้องของเขาด้วยนะคะ
然后呃，我们的媒体朋友也向我们传达了我们今天的开机大吉的一个祝福。
呃，卡坤卡。
โอเคขอบคุณค่ะ